ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ลุงอิ๊ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสองตัว สี่ห้า สี่หก แปดหก สามเก้า หนึ่งหก เลขร้อยมาลัยอาจารย์หนู งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สาม ศูนย์ หก สี่ ชุดสองตัว สามสอง สามห้า สามสี่ สามเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ชุดสามตัว หกสามเจ็ด แปดสามสี่ หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ด ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขชุดสองตัว เก้าห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ห้าเก้า นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สองห้าแปดสาม เน้นสองกับห้า เลขชุดมั่นใจ สองห้าห้าแปด สองห้าแปด เลขชุดสองตัว สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สองห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เลขชุดสามตัว ศูนย์ห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด สามห้าแปด หกห้าแปด เก้าห้าแปด หนึ่งห้าแปด สี่ห้าแปด ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขเด่นสองเข้าหลักหน่วยล่าง ชุดสองตัว สองเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เก้าสอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์